ใช่ครับ
บัตรละครถาปัดนะครับ เชิญมาอุดหนุนได้เลยครับ
สามราคา160 200 240
ใช่ครับแต่อันนี่มันเป็นใครครับ
นั่นสิพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปแล้วอ่ะ
เอามาหลาย
ไปแล้วไปแล้ว
เออเว้ย มันดูมีความสุขกับชีวิตมากเลยนะไอ้คนนำเต้นเนี่ย โอเคขอเพลงสุดท้ายกันนะครับผม
โอเค
เดี๋ยวมีงานต่อที่เซ็นทรัลเวิลด์นะใครอยากไปได้ไปได้นะครับ
ตามไปดูพี่ Stamp ได้นะครับเซ็นทรัลเวิลด์
เพลง Frankenstein ใช่ไหมครับ ละครถาปัด บัตรราคาเท่าไหร่นะ
160 200 240ครับ
160 200 260
240
240โอเค
ดู Frankenstein ยังมีบัตรมากมาย เหลืออยู่ พาไป ทั้งคุณยายและคุณปู่ Frankenstein โอ้โห คำจริง จึงอยากจะขอ มอบเพลงนี้เป็นการเชิญชวน อยากจะรบกวนสตางค์น้องทุกๆคน บัตร240
อันนี้มันเสียงดังมากเลยอ่ะบอกเขาปิดก่อนได้ไหม
บัตร240เห็นถึงรู้คุ้มคน ดูได้ทุกคนปีนี้เรามาตลกกัน อยากจะฝากรุ่นน้องของผมเอาไว้ เพื่อวันไหน อยากจะฝากรุ่นน้องของผมเอาไว้6 ปีแล้วผมจบมา เป็นเวลา ที่ผม6 ปีแล้วที่ไม่โดนอาจารย์ด่า
ล่าสุดผมมีใครเรียนไอดีป่ะครับ
มีครับมีนี่
อาจารย์วิชัยยังสอนอยู่ป่ะ วันนั้นผมเจออาจารย์วิชัยที่ B2S เขาก็ผมก็ไปไหว้เขาเขาบอกว่าเป็นไงแกรุ่งเรืองหรือยัง ผมบอกว่ายังครับอาจารย์ อาจารย์วิชัยก็บอกว่าทำไมแกไม่ลอง study marketing ดูบ้างล่ะ เผื่อแกจะรุ่งเรืองบ้างนี่มันกี่ปีแล้ว ครับก็ แต่คนคงไม่รู้จักแกหรอกนะแต่ก็เป็นโชคดีของน้องมาก ถึงไหนแล้วนะ
อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมา อยากจะฝากเพลงรุ่นน้องของผมเอาไว้ Frankenstein เพราะว่า ที่ผ่านมานั้น ละครพวกฉันตลกชิบหาย หวังว่าปีนี้
จะตลกนะ
ตลกแน่นอนครับ
เคยดูตัวอย่างยังมัน
เคยผมเข้าไปดู
ตลกนะถ้ากูดูแล้วไม่ตลกนะ
ตลกมาก โทษผมเลยไม่เป็นไร
โอเค รอเต็ดไม่ได้มันเสียงดัง
Frankenstein
เอาร้องปกติดีกว่า
อ่ะ
อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป
นัด
แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ใน
ชื่อกันร้องอ่ะ
ได้แต่ฝาก
มา
ความคิดของฉันเอาไว้ วันไหน
มือด้วย
เธอผ่านมา
เยี่ยมมาก
เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ
อาจารย์ชนินครับอาจารย์ถาปัตย์นะครับปรบมือให้อาจารย์ชนินด้วยครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ชนินครับ
สวัสดีครับอาจารย์ รู้กันทั้ง
อาจารย์มาดูผมเหรอจ๊ะ
Siam พี่
อาจารย์มาสอนเลขครับ
อ๋ออาจารย์สอนเลขครับ
อยู่ ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัส
คนร้องไม่ได้เหมือนเดิมครับ Siam สแควร์ถาปัตย์มาร้องคำว่าท้องฟ้าด้วยกัน
ได้ด้วยตาฉันจะฝาก
เยี่ยมตัว
อยู่ในพื้นดินและ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองครับ ปรบมือให้กับน้องๆละครถาปัตย์นะครับ มัน
ความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
ขอย้ำครับ160 200 240ใช่ไหมครับก็ ติดตามชมได้ครับตลกทุกปี มีปีเดียวไม่ตลกคือปีผมเอง
ตลกตลกพี่
เกิดทันเหรอมึงอ่ะ
ดูย้อนหลัง
อ๋อเราดูวิดีโอ
ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก
ปรบมือ
เธอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ Stamp ด้วยครับ
อย่าลืม study marketing นะ
ขอบคุณพี่ Stamp ด้วยครับ
ขอบคุณพี่ Stamp ครับ อันนี้มีของเล็กๆน้อยให้ครับพี่ จากพวกเรารุ่นน้องคณะถาปัตย์
ฮัลโหล ก็มีบัตรตกลงพี่ Stamp ได้รอบสองนะครับ
โอเคโอเค
รอบสองแล้วก็อันนี้เป็นซีดีแล้วก็เป็นสมุดเป็นหนังสือที่พี่คณะเราแต่ง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
อ๋อใครว่างมาเจอเซ็นทรัลเวิลด์ได้ครับร้านเอเทรียมครับผม
ฝากพี่